ครับเสี่ยตั้ม
ครับ
รถคันนี้เสี่ยตั้มเอามาจากประเทศอะไร
ไม่ใช่ครับรถ
ประเทศอะไร
ผม
ของประเทศอะไร
รถเพื่อนครับ
เหรอ
ครับ
ไม่เท่าไหร่ GCC
250ครับ
รู้ไหมว่าเข้าป่าสนุกมากรู้ป่ะ
รู้ครับ
Make in Japan หรือ Make in Thailand
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปดูแล้วให้ดูอ้าวใช้หูฟังยี่ห้อไหน อ๋อ
ของไม่แพงครับของถูกถูก
เดี๋ยวไปดู เอ้าได้ผมแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย250ว่ะอุ้ย วัดอ้าว อุ้ย
ตะวัดเนี่ยตะวัด
วัดช่างวัดเนี่ย
ตะวัดไม่ใช่ตะวัดไอ้มหาชัย
วัดซอยไหน
ตะวัดมหาชัย
อ๋อพี่วัดนะ อ๋อที่ตอนแรกที่ว่าอยาก ตัวนี้สเปคนี้สเปคน่าจะสเปคญี่ปุ่นนะสเปคญี่ปุ่นไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่
นั่นเลดด้วยก็ชุบเลด โอ้ โห รออะไรอ่ะรออะไรจัดมา เข้าป่าไง เขาไว้เข้าป่าไง
ผมมันสายป่าอยู่แล้วพี่
เข้าป่าไง โอ้ รุ่นนี้ไม่มีทะเบียนนำเข้า <coughs> รถนำเข้า <coughs> ตะวัดเดี๋ยวตัวนี่ใช้ท่อ FMF นี่เฉพาะท่อเท่าไหร่แล้ว เฮ้ยคันของพี่อยู่ไหมฮอนด้า
อยู่
รักมากเลย เธอจากไปเพราะความจน
ยังอยู่ลูกขับอยู่
ฮะ
ผมขี่เล่นอยู่
เหรอ จากไปเพราะความจน ฮะคันนั้นอ่ะมาเชิญนั่งเสีย เนี่ยเราดู เอาลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองหน่อยเดี๋ยวให้มือขวาผมลองไป
ผิว
ลองหน่อยไป
เมื่อมอไซค์ปกติแล้ว
ใช่มอเตอร์ไซค์ไป เจอรถไม่ได้ครับ ขาตั้งขึ้นก่อน
โอ้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไม่ถนัดสูง
นี่ไง ทรมานยานยนต์เบอร์13อ่ะ คลิกทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลย เสีย เสีย
ครับ
เสียครับ ผมชอบอ่ะ ผมรักเลยเห็นแล้วรักเลย
เหรอครับ
รักรถนะไม่ใช่รักเสียนะ
เอา
ป้า ลองขับแต่บีเอ็มมาขับคันนี้ด้วย
โอ้โหไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว
โอเค